มียาคลายกล้ามเนื้ออยู่ตัวหนึ่ง ถ้ากินติดต่อกันนานๆ มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดภาวะสมองเสื่อมได้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Health Library มันจะมียาคลายกล้ามเนื้ออยู่ตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเรากินติดต่อกันนานๆ มีโอกาสที่จะทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อม อันนี้เป็นข้อมูลจากงานวิจัยนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นร้อนประเด็นฮอตในเพจบัณฑิตกายภาพมากๆ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านๆมา ก็เลยต้องออกมาทำคลิปให้ความรู้เพิ่มเติมค่ะ บางทีดูจากตัวหนังสือแล้วบางคนก็แตกตื่นตกใจไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะข้อมูลนี้นะ มันถูกตีพิมพ์ผ่านงานวิจัยออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่หลายๆคนหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ทราบเนาะ ซึ่งมันก็จะเป็นข้อมูลเดียวกันกับตอนที่ทำคลิปเรื่องของยาแก้แพ้ทำให้สมองเสื่อมนั่นแหละ หลายๆคนที่ไม่ได้ติดตามโพสต์นี้เนาะ น่าจะอยากรู้แล้วแหละว่ายาคลายกล้ามเนื้อตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ มันชื่อว่า Orphenadrine นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้คำว่ายาคลายกล้ามเนื้อของคนไทยเนาะ มันก็คือมีหลายๆตัวอยู่ด้วยกัน แต่ว่าแต่ละตัวมันออกฤทธิ์ไม่เหมือนกันนะ ไอ้ตัว Orphenadrine เนี่ยมันจะออกฤทธิ์แล้วมีผลไปยับยั้งสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะซิทิลโคลีนค่ะ ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทในสมองตัวหนึ่งนะคะ ที่ถ้าถูกยับยั้งแล้วอ่ะ มันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของความจำ การเรียนรู้ สมาธิ ระบบการคิดอะไรพวกนี้นะ ดังนั้นถ้ากินยาตัวนี้ติดต่อกันไปนานๆ มันจะทำให้สารอะซิทิลโคลีนมีปริมาณลดลง ดังนั้นก็เลยอาจจะทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมขึ้นได้ค่ะ รวมไปถึงถ้าแบ่งตามกลุ่มของการออกฤทธิ์หรือกลไกนะ Orphenadrine เขาเรียกว่าเป็น strong anticholinergic ค่ะ ก็คือมีผลในการออกฤทธิ์ยับยั้งอะซิทิลโคลีนได้ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะคะ และนอกเหนือจากผลข้างเคียงที่จะเกี่ยวกับเรื่องความจำหรือว่าสมองเสื่อมแล้วนะคะ มันก็ยังมีผลข้างเคียงอื่นๆ เช่นพวกคอแห้งปากแห้งปัสสาวะไม่ออกเนาะ ซึ่งจริงๆผลข้างเคียงอื่นๆ อย.ได้ออกมาเตือนแล้วนะคะ แล้วก็เราได้ทำคลิปไว้แล้วสามารถที่จะไปดูผลข้างเคียงอื่นๆได้ แต่ว่าตอนนั้นที่ทำคลิปไปอาจจะไม่ได้กล่าวถึงพวกเรื่องของสมองเสื่อมสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเอามาทำในคลิปนี้ค่ะก็ตะกี้กล่าวไปถึงเรื่องของทฤษฎีไปแล้วเนาะ มันมีงานวิจัยรองรับไหมนะคะ ก็มีงานวิจัยรองรับค่ะ ในปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็มีการศึกษาในเรื่องของการใช้ยาที่มันเกี่ยวข้องกับภาวะสมองเสื่อมหรือเปล่านะ ซึ่งก็ถูกตีพิมพ์ในวารสาร JAMA นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ อาร์ ซี ที นะ พวกนี้มันจะเป็น การศึกษาแบบ observation study หรือว่าเป็นเก็บข้อมูลย้อนหลังเนาะ ซึ่งในคลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดเรื่องงานวิจัยรายละเอียดลงลึกนะ แต่ถ้าใครอยากรู้ก็สามารถไปอ่านเพิ่ม เดี๋ยวจะแปะอ้างอิงไว้ หรือว่าถ้าอยากให้มาพูดถึงงานวิจัยเลยนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ แต่ว่าคิดว่าอาจจะไม่ค่อยมีใครอยากรู้ลึกขนาดนั้นนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้ละกันนะคะ ซึ่งในงานวิจัยอ่ะเขาก็เก็บข้อมูลคนประมาณ สามพัน กว่าคนดูเรื่องการใช้ยา แล้วก็ดูเรื่องความเสี่ยงที่จะเกิดสมองเสื่อมเนาะ ซึ่งเขาพบว่าการใช้ยากลุ่ม anticholinergic เนาะ หรือว่าเป็นยากลุ่มที่ออกฤทธิ์แบบเดียวกันกับ Orphenadrine นี่แหละ เขาบอกว่าการใช้ยาต่อเนื่องติดต่อกันมากกว่า สาม ปีขึ้นไป เพิ่มโอกาสสมองเสื่อมได้มากถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ หรือว่าในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็มีการศึกษาเหมือนกันตีพิมพ์ในวารสาร บี เอ็ม เจ นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าการใช้ยากลุ่ม Strong Anticholinergic เนี่ยติดต่อกันนานหลายปีนะคะ ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อมได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีอีกการศึกษาหนึ่งนะคะ เขา เอ็ม อาร์ ไอ ดูสมองเลยนะคะ ว่าขนาดฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันปริมาตรมันลดลงหรือเปล่านะ เขาบอกว่าการใช้ยากลุ่ม Strong Anticholinergic อะทำให้ฮิปโปแคมปัสมีปริมาตรลดลง หรือว่าเหมือนสมองมันฝ่อมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้หลายๆคนก็ถามแล้วล่ะว่าคำว่านานกินติดต่อกันนานๆน่ะต้องกินนานแค่ไหนอะไรยังไงบ้างเนาะ จริงๆมันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนตรงนี้สักเท่าไหร่นะณตอนนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีปัจจัยเสริมปัจจัยเสี่ยงที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวจะพูดต่อไปเนาะ ถ้าอ้างจากงานวิจัยนะคะ จากงานวิจัยแรกเขาบอกว่าถ้ากินติดต่อกันนานๆนะ กินติดต่อกันทุกวันมากกว่า สาม ปีขึ้นไป มีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้สมองเสื่อมได้ แล้วก็อีกงานวิจัยหนึ่งที่ไปดูปริมาตรของฮิปโปแคมปัสอ่ะ อันเนี้ยเขาบอกว่ากินติดต่อกันนานมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ ทีนี้หลายๆคนก็บอกว่าอ้าวฉันไม่เห็นเป็นไรเลย กินยามาต่อเนื่องแล้ว ห้า ปี สิบ ปีไม่เห็นเป็นอะไรเนาะ จริงๆแล้วแต่ละคนก็จะมีปัจจัยในร่างกายที่ไม่เหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่าปัจจัยเสี่ยงเนาะ หรือว่าปัจจัยเสริมนั่นเองค่ะ ในส่วนของปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างนะคะ ก็คนที่เริ่มเริ่มมีภาวะสมองเสื่อม อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักเลยนะ ถ้ายิ่งกินยาตัวนี้ติดต่อกันนานๆ มีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมรุนแรงได้เนาะ หรือว่าในคนสูงอายุนะคะ ก็คืออายุมากกว่า หกสิบ หรือ หกสิบห้า ปีขึ้นไป คนที่มีประวัติโรคบางอย่างที่มันจะส่งเสริมทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมอยู่แล้วเนาะ เช่นเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง อะไรพวกนี้นะ รวมไปถึงยาอื่นๆที่ใช้ร่วมด้วย อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญเหมือนกันค่ะ เพราะว่าการกินยากลุ่มนี้ร่วมกันยิ่งเสริมฤทธิ์นะคะ ทำให้ไปยับยั้ง สารอะซิทิลโคลีนได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ยาอะไรบ้างที่จะเสริมทำให้ยิ่งทำให้สมองเสื่อมมากขึ้น อย่างแรกก็คือยาแก้แพ้กลุ่มเก่าค่ะ เช่นอะไรนะคะ ก็คือพวกคลอเฟนิรามีนหรือที่เราเรียกว่า CPM นะ ยาแก้แพ้แก้คันนะ เช่นไฮดรอกซิซีนนะคะ รวมไปถึงยาแก้วิงเวียน แก้เมารถเมาเรือ เช่นไดเมน พวกนี้ก็เป็นยาแก้แพ้กลุ่มเก่าเหมือนกันค่ะ หรือบางคนที่ยังชอบใช้ยาช่วยเจริญอาหารชื่อไซโปรเฮปตาดีน อันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ รวมไปถึงพวกยาคลายวิตกกังวลต่างๆ หรือยาต้านซึมเศร้าที่เป็นกลุ่มเก่าๆเลยนะ ชื่อกลุ่มก็คือ tricyclic antidepressant นะคะ ยกตัวอย่างเช่น amitriptyline บางคนอาจจะไม่ได้เอามาใช้ต้านซึมเศร้านะ แต่เอามาใช้เพื่อลดอาการชา อันนี้ก็ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ รวมไปถึงพวกยานอนหลับกลุ่มเบนโซไดอะซิปีนนะคะ เช่นไดอะซิแปม ลอราซิแปม อะไรพวกนี้นะ มีโอกาสที่คนไข้จะได้กินติดต่อกันนานๆเหมือนกัน เช่น ก็นอนไม่หลับอะคุณหมอมันต้องกินตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันทำให้เกิดเสี่ยงสมองเสื่อมด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว แล้วถ้ามายิ่งกินคู่กันกับยาตัวอื่นๆที่เสริมฤทธิ์กัน ยิ่งมีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้สมองเสื่อมมากขึ้นค่ะ พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ คิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังแบบนี้จะกินยาอะไรเนาะ เอาเป็นว่าไอ้ตัว Orphenadrine น่ะมันเป็นยาคลายกล้ามเนื้อ ดังนั้นการผลิตยาตัวนี้ออกมานะ มันก็จะใช้เวลาที่มีอาการเท่านั้นนะคะ ใช้เป็นครั้งคราว แล้วก็ไม่ใช้ติดต่อกันนานๆ อ่านหลายๆคอมเมนต์นะ บางคนก็บอกว่าเออกินติดต่อกันนานจริงๆ เพราะว่าถ้าไม่กินก็ปวดอีก หรือว่าเวลาไปโรงพยาบาลก็ได้ยาตัวนี้เติมกลับมาตลอดอะไรแบบนี้เนาะ ดังนั้นถึงแม้คุณจะได้ยามา แต่ว่าให้รู้ว่าให้กินเวลาที่มีอาการเท่านั้นนะ มันไม่ใช่พวกยาโรคเรื้อรังนะ ไม่ใช่เบาหวานความดันอะไรพวกนี้ที่จะกินได้ตลอดนะ ดังนั้นก็คือกินเท่าที่เวลาที่เรามีอาการเท่านั้น แต่ถ้ายังปวดอยู่เราต้องหาสาเหตุอื่นแล้วล่ะ ว่าทำไมมันยังปวด แล้วก็ต้องไปแก้ให้มันตรงจุด แล้วจะบอกนะว่าโรคปวดพวกนี้ถ้าเรารู้สาเหตุแต่แรกเราพยายามแก้ไขตั้งแต่แรกมันก็จะหายค่ะแล้วก็แล้วก็หลายๆคนก็ถามว่าแล้วจริงๆยาตัวนี้มันจะใช้ได้นานติดต่อกันสูงสุดเท่าไหร่นะคะคำตอบคือไม่มีคำตอบค่ะ แต่ถ้าว่าอ้างจากงานวิจัยก็คือไม่เกินหนึ่งปีเนาะ แต่จะบอกว่ายา Orphenadrine น่ะในประเทศไทยเองมันส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบสูตรผสม มันจะผสมกับยาพาราเซตามอลนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีพาราเซตามอล สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อยาหนึ่งเม็ดนะ บวกกับ Orphenadrine อีก สามสิบห้า มิลลิกรัมนะคะ ดังนั้นถ้ายึดตามพาราเซตามอลเลย ปกติการกินยาพารามันก็ไม่ควรต่อเนื่องเกิน เจ็ดถึงสิบ วันอยู่แล้ว ดีที่สุดก็คือไม่เกินนั้นนะคะ แต่ว่าถ้ายังมีอาการปวดแล้วยังไม่หายและยังจำเป็นต้องใช้ยา ก็คิดว่าน่าจะต่อเนื่องได้ถึง สอง องถึงสี่ สัปดาห์ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่หายอีก แล้วคุณเป็นคนที่มีความเสี่ยงต่อเรื่องโรคสมองเสื่อมเนาะ แนะนำพบแพทย์ค่ะ แล้วก็อาจจะแจ้งแพทย์ไปว่าเรายังไม่หายปวด อาจจะต้องพิจารณาเปลี่ยนยาแล้วล่ะ ซึ่งยาคลายกล้ามเนื้อมันมีหลายตัว แล้วก็แต่ละตัวมีกลไกการออกฤทธิ์ที่ต่างกันนะ ซึ่งยาคลายกล้ามเนื้ออ่ะถ้าอยากรู้ว่ามีชื่ออะไรเพิ่มเติมก็ที่ยมใช้จะมี Tolperisone Eperisone อะไรพวกนี้นะ ก็สามารถเลี่ยงไปใช้พวกยาคลายกล้ามเนื้อที่มีชื่อดังกล่าวได้ ผลข้างเคียงในเรื่องของสมองเสื่อมมันจะน้อยลงค่ะ หรือถ้าคุณเป็นผู้สูงอายุอายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไป การใช้ยา Orphenadrine ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะ ควรใช้เป็นยาตัวอื่นแทนที่เป็นยาคลายกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็ที่เป็นห่วงอีกอันนึงนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ายา Orphenadrine มันอยู่ในรูปแบบผสมกับพารามาแล้วนะในประเทศไทย การได้รับยาพาราเพิ่มอาจจะเป็นความเสี่ยงทำให้เกิดภาวะตับอักเสบได้นะคะ เช่นคนไข้อะไม่รู้ว่าใน Orphenadrine ที่ได้ไปเนาะ ก็คือเป็นสูตรผสมมันก็จะชื่อการค้ายกตัวอย่างเช่นพวกนอร์เจสิกหรือว่ามัสคอนอะไรพวกนี้จริงมีหลายชื่อการค้าเลยนะ มันจะไม่ได้ fix อยู่แค่นี้ ดังนั้นดูดีๆว่ามันเป็นยาอะไรผสมกับอะไรนะคะ ทีนี้ถ้าได้ยาตัวนี้ไปอะแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นยาสูตรผสมแล้วไปกินพาราเพิ่ม ถ้าน้ำหนักต่ำๆน้ำหนักน้อยๆสี่สิบ ห้าสิบอะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงที่จะตับอักเสบได้เลยนะ ถ้ากินติดต่อกันนะอย่างน้อยสักเจ็ดวันสิบวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รวมไปถึงในประเทศไทยเองก็มียาสูตรผสมที่มีพาราผสมอยู่แล้วเนาะ เช่นทรามาดอลบวกกับพาราอย่างเงี้ยก็มีนะ รวมไปถึงพวกยาที่เป็นพวกแก้ไข้แก้หวัดที่เป็นยาสูตรผสมที่มีขายทั่วไปอ่ะ ยาแผนปัจจุบันบรรจุเสร็จหาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ตัวนั้นก็มีพาราผสมอยู่แล้ว ถ้าคนที่น้ำหนักน้อยๆกินยาแก้ไข้หวัดตัวนั้นบวกกับ Orphenadrine บวกพารา อันนี้อาจจะทำให้ได้รับพาราเกินได้เหมือนกันค่ะ ก็เสี่ยงอันตรายเหมือนกันนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ ยาที่เป็นยาคลายกล้ามเนื้อแล้วทำให้เสี่ยงที่จะเกิดสมองเสื่อมได้ก็คือยาที่ชื่อ Orphenadrine เพราะว่าเป็นยาที่เป็นกลุ่ม strong anticholinergic ก็คือไปยับยั้งสารอะซิทิลโคลีนได้ค่อนข้างที่จะมากๆนะ แล้วก็ถ้าใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดสมองเสื่อมได้เพิ่มขึ้น แต่ไม่ได้เกิดกับทุกคนนะ แต่ว่าอาจจะเป็นข้อควรระวังในใครหลายๆคนที่มีปัจจัยเสี่ยงอยู่แล้วเนาะ เช่นผู้สูงอายุคนที่มีภาวะเริ่มๆจะสมองเสื่อม หรือว่าคนที่ได้รับยากลุ่ม anticholinergic ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะคะ แล้วกินเสริมกันกับยาคลายกล้ามเนื้อตัวเนี้ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดสมองเสื่อมได้มากขึ้นค่ะ แต่คลิปนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อให้คุณกลัวแล้วไม่กินยานะคะ กินได้แต่รีบกินรีบหาย ถ้ากินยาแล้วไม่หายต้องหาสาเหตุอื่นๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ ส่วนใครที่หาชื่อยาตัวนี้ในแผงยาตัวเองไม่เจอสามารถที่จะเข้าไปดูยาของเพื่อนๆได้ใน โพสต์ที่โพสต์ไว้ในเพจนะ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยที่ถ่ายรูปยาตัวเองเอาขึ้นมาให้ดูเนาะ ถ้าใครมีความสามารถในการอ่านคิดว่าหลายๆคนน่าจะอ่านได้แหละภาษาอังกฤษคำว่า Orphenadrine เนาะ ถ้าในแผงยาของตัวเองมีชื่อนี้ก็อาจจะให้รู้ไว้ว่าเรากินยาตัวนี้อยู่ แล้วก็ให้ระวังว่าอย่ากินติดต่อกันนานๆนั่นเองค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะ ในเรื่องของยาคลายกล้ามเนื้อที่ทำให้สมองเสื่อมอ่ะ ก็พอดีได้ไปเรียนคอร์สของเรื่องอัลไซเมอร์มานะคะ ซึ่งอาจารย์หมอก็เตือนนะว่ามันมียาที่ทำให้สมองเสื่อมได้นะ ถ้ากินติดต่อกันนานๆ ที่รู้อยู่แล้ว แล้วก็ได้ทำข้อมูลไปแล้วก็เป็นเรื่องยาแก้แพ้นะคะ แต่มันก็มียาคลายกล้ามเนื้ออย่างที่บอกอะ Orphenadrine มันเป็น strong anticholinergic มันก็เลยทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้ ถ้ากินติดต่อกันนานๆนะ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาจุดประเด็นในเพจ ไม่คิดว่ามันจะดัง แล้วก็ เป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้ก็เลยได้มาทำคลิปนี้นะ ถึงแม้ว่าน่าจะยังไม่หาย แต่ว่าก็ต้องมาถ่ายคลิปให้ความรู้เพิ่มเติม เพราะบางทีการอ่านผ่านตัวหนังสือเฉยๆอาจจะอ่านไม่ครบถ้วน ก็เลยเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะ จริงๆเรื่องของยาคลายกล้ามเนื้อ Orphenadrine ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อม เอา เอาจริงๆนะ บุคลากรทางการแพทย์หลายๆคนก็อาจจะลืม อาจจะไม่ได้นึกถึงตรงนี้เนาะ เพราะว่าอย่างที่เราคิดออกว่ายาที่เป็น anticholinergic หลักๆเราจะคิดถึงยาแก้แพ้ บางทีก็ลืมนะว่าไอ้ตัว Orphenadrine ทำให้ไปต้านฤทธิ์กับอะซิทิลโคลีนได้เหมือนกัน ดังนั้นก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์แหละ ก็ออกมาเตือนนะ แต่ไม่ได้แบบต่อต้านหรือว่าไม่อยากให้กินยาตัวนี้นะ ยายังมีประโยชน์อยู่ แต่ด้วยว่ายาไอ้พวกแก้ปวดทุกตัวน่ะ มันทำออกมาเพื่อให้กินแก้ปวดแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ได้ให้กินต่อเนื่อง มันไม่ใช่ยาโรคเรื้อรัง ไม่ใช่ยาโรคหัวใจ ยาความดัน ยาเบาหวาน ยาลดไขมันที่มันจะสามารถกินต่อเนื่องได้โดยไม่มีผลข้างเคียงหรือผลข้างเคียงน้อยนะ ถึงแม้จะไม่กินยาคลายกล้ามเนื้อแต่ไปกินแก้ปวดอักเสบตัวอื่นเช่นกลุ่ม เอ็นเซด พวกนั้นก็ผลข้างเคียงเยอะเหมือนกัน ซึ่งก็ทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ็นเซด ถ้าใครอยากรู้ว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง ทำให้เกิดอะไรบ้างก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ